กินอยู่เรื่อยอดสงสัยไม่ได้ ทำไม คน บอกข้าวหลามถึง ได้ตัดไว้ครึ่งข้อ ตูดโล่งๆอย่างนี้ ครึ่งข้อ เกือบครึ่งกระบอก และข้างบนก็เป็นจุก จุกก็ลึกมาอีก อีก ห้าเซนสิบเซน <laughs> จุกลึกนะ ยิ่งบางบางบางรายเนี่ย จุกลึกเข้ามาเกือบครึ่งบ้องเลย ก็จะเหลือเนื้อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งกระบอก พอก้นมาข้อมานี่แหละ จุกกระบอกก็มาประมาณนี้แก ก็เหลือเนื้อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระบอกข้าวหลาม สงสัยไหมครับทำไมเขา เขาทำแบบนี้ ก็เป็นเทคนิควิธีของเขาหรือว่าจะต้องมีรูปแบบ ในการ เวลาเผาต้อง ฝังดินกระบอกฝังดิน ให้พ้นเนื้อดินขึ้นมาอย่างนี้เปล่าตอนพิงกระบอกปิ้ง เผาข้าวหลาม ในห้องนี้ก็อัดกระบอกถ้าถ้าใส่จุก ถ้าใส่จุกตื้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอข้าวเหนียวเขาเดือด ความร้อนเดือดจุกอาจจะหลุดขึ้นมาทำให้เปื้อนได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็ ก็ ก็น่าสงสัยอยู่เนาะ ต้องมี เหตุผลของเขาอ่ะเขาถึงทำอย่างนี้ กระบอกก้นมาลึกหน่อย จุกก็มาลึกอีกหน่อย ก็จะเนื้ออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เคยสงสัยกันไหม